ใบตะไคร้ กินไหม บ๊อบก็กินครับ ใบตะไคร้แห้งไว้นะตากแดดมาวันนึง Lemongrass บ๊อบก็กินครับ lemongrass leaves โอ้ เคยปลูกตะไคร้ เคยปลูกตะไคร้แถวนี้บ๊อบกินนะ กินใบมันแถมผักบุ้งเลย ผักบุ้งจีนกับตะไคร้ บ๊อบก็กินกินหมดเลย กินอะไรดีนะ กินตะไคร้กินตะไคร้กับผักบุ้งเหรอโอ้โห ชอบตะไคร้มากเลยเนี่ย เคี้ยวอร่อยเลย ปากหอมเลยครับเนี่ย หอมสมุนไพรไทย อร่อยเนอะตะไคร้เนี่ย <laughs> ดูหน้าดิ <laughs> อ๋อเคี้ยวเพลินเลยครับ ไม่สนผักบุ้งเลยนะ You just only eat the lemongrass ฮะอ๋อยืนนานซะใกล้เลย ตกใจเหรอมาขอบคุณเหรอฮะบ๊อบ You want to say thank you to mama? น่ารักเนาะ